แปลงข้าวของคุณวรวุฒิบ้านนาขามตำบลนาม่องอำเภอกุดบากสกลนครนะครับ ใส่นกแก้วคิงพลัสสิบสี่ไปเมื่อวันที่หก สิงหาคมนะครับวันนี้วันที่เก้าตุลาคมครับผม ครับแปลงนี้นะฮะ เป็นนาดินทรายละเอียดนะครับ โดนขุดลอกหน้าดินนะครับขึ้นไปถมที่ นะครับสร้างบ้านหลังนั้นนะครับ ซึ่งนะครับ ดินขาดธาตุอาหารอย่างมากเลยครับ ตอนที่มาเยี่ยมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแตกกออยู่นะฮะแต่ว่าต้นไม่สูงต้นไม่โตนะครับปลีไม่โต นะครับก็เลยให้นกแก้วคิงพลัสสิบสี่ไปอีกหนึ่งกระสอบนะครับใส่นะครับ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ครับไส้เดือนเริ่มมานะฮะนะครับ ระบบนิเวศเริ่มมา ปูปลาเริ่มมีเยอะครับแปลงนี้ครับ ปลาเยอะครับกบด้วยนะครับแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งนะฮะที่ใส่นกแก้วคิงพลัสสิบสี่นะครับแปลงนี้ ทั้งแปลงเลยนะครับ ครับแปลงนี้แตกกอนะฮะแต่ก็ต้นไม่สูงเหมือนกันนะครับแต่ว่ากอก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ครับ นาแถวนี้นะแถบนี้นะฮะจะเป็นนาดินทรายละเอียดนะครับ ครับเหมือนกันครับแปลงอื่นๆที่ใส่ปุ๋ยเคมีนะฮะคุณวรวุฒิบอกว่าใส่ปุ๋ยเคมีแปลงด้านข้างนะครับก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ครับใส่นกแก้วคิงพลัสสิบสี่นี่ดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับในเรื่องของความเขียวนะครับการแตกกอนะครับ ครับผมก็ติดตามมาดูนะครับ ว่าจะใส่นกแก้วคิงพลัสยี่สิบสี่รับรวงนะครับ รวงจะใหญ่เมล็ดจะเต็มไหมนะครับผม